เดสต็อกรถเข้าใหม่ เปอร์โย เปิดเฮ้ย Peugeot rcz Coupe Sport นะ เดี๋ยวจะหาว่าของเราไม่มีรถสปอร์ตขาย มีนะจ๊ะ rcz ไม่ถึงล้านด้วย นะ ตอนนี้รถสปอร์ตนะ เกินล้านหมดนะ ตอนนี้ไม่คันนี้ไม่ถึงล้านนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่น บาท จากไฟแนนซ์ได้เกือบเต็มนะ จากไฟแนนซ์ได้ แปดเก้าแสน นะครับ มาดูกันได้ นี่เปิดให้ดู เปิดให้ดู เก้าแสนเก้า เราเปิดให้ดู นะครับ สวยไหม สปอร์ต พาหญิงเที่ยวเสาร์อาทิตย์ ต้องเปอร์โยเลย rcz ไม่ไม่แพงด้วย นะ ขับไปเท่ๆ นะครับ เทียบแลมโบ เอาไป เอาไปเกาะแลมโบได้เลย ของเรา เก้าแสนเก้า นะ แลมโบ เจ็ดล้าน แปดล้าน สิบล้าน นะ ถูกๆ นะครับ มาดูกันได้ เก้าแสนเก้า เท่านั้น สีขาวสวยๆเงี้ยมีอยู่ มีอยู่คันเดียวมั้งในเว็บอะนะ ตอนนี้ไม่ไม่น่ามีละ นะ สีขาวสวยๆมีคันเดียวแหละ เครื่องเกียร์เช็คเรียบร้อย ใช้งานปกติ Toyota Wish ปี ศูนย์เจ็ด Minor Change นะครับ เบาะหนังเป็นตัว Q ไม่มีสลูป เคยขับอยู่รุ่นนี้ ซื้อเท่าไหร่วะ ล้านสองอ่ะ <laughs> ล้านสองขายไปสามแสน นะครับ ขายไปนานแล้ว นะครับ รุ่นนี้เลยแหละ รุ่นเบาะหนังเนี่ยแหละ เบาะหนังไม่มีสลูป นะ ขับอยู่สิบกว่าปีเหมือนกันนะ คันนี้สองแสนเฮียบอกเอาสองแสนหกพอ เอาเร็วเร็วๆ ไม่มีที่จอด สามแถวนะ สวยไหม มาดูกันได้ เข้าใหม่ เข้าใหม่ นะครับ สีมาอย่างนี้เลย สวยเลย ยังไม่ได้ไปทำ ไม่สีทองหรือสีเงินมันเนี่ย นะ มาดูกันได้ มาดูกันได้ มาใหม่ มาใหม่ Sylphy Turbo นะครับ Sylphy Turbo เป็นไง สวยไหมสีขาว นะครับ หนึ่งจุดหก เทอร์โบ ซันรูฟ ซันรูฟมาดูกันได้ ครับ รถสวยเดิมพร้อมใช้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ ดูภายในกันนิดนึง ไง สวยปะ ภายในสวยนะครับ เครื่องเครื่องดูเช็คหมดแล้ว ดูแลหมดแล้ว พร้อมใช้ มาดูกันได้ มาดูกันได้ Navara ปีศูนย์เก้า ดีเซล เกียร์ธรรมดาตัวสูงนะ คาลิเบอร์ มีคอกให้นะครับ สภาพสวย นี่ ตัว cab นะ เกียร์ธรรมดา ดีเซลดีเซลนะ cab เปิดได้นะครับ โอ้โหศูนย์เก้า cab เปิดได้ เป็นไงล่ะ เนี่ยข้างหลังนั่งได้ เปิดได้ปิดได้ เห็นไหมกึบกึบมาดูกันได้ ถูกถูกแสนแปดปีศูนย์เก้าผ่อนได้ นะจ๊ะ นี่ สวย รถสวยอยู่เดิมๆนะครับ สวยๆอยู่เดิมๆแดดเปรี้ยงเลย <laughs>